ตัวโล่งแล้วแล้วใจโล่งไหม
ใจไม่ลง
เอ้าทำไมล่ะอะไรเต็มอยู่หรอ
น้องไงตัวเบลเลอร์เลย
บ้าบ้าบ้า คือถ้าวันนี้ไม่เกมเราก็จะไม่นอนถูกไหม
อันนี้คือไปต่อเหรอ อันนี้คือไปจกอะไรอะ
คาใจ แต่รอบนี้เขียนว่าเกมแล้วแหละ
เออ แต่ว่าพี่จบไม่ได้อะดิ
เราไปเก็บไป
ตัวเต็มรถเต็มหมดทุกคันเลยอะ แล้วก็ คงต้องตมด้วยเพราะว่าเข้ามามันตัวเต็มมันจะจกได้เหรอ
อ๋อเออใช่ลืมเลย
เดี๋ยวนั่งรอก็ได้
นี่ทำไงอ่ะ แมว โดนจับไปดิไม่คุ้ม
งั้นน้องกระเป๋าเบอร์อะไรฝากปลาตัวนึง
นะไว้พรุ่งนี้ก็ได้ไว้ค่อยๆพาไปจกวันอื่นก็ได้
โอเค
แล้วค่อยยืมแล้วก็มันไปจก
ได้ได้
เอ๊ะอาเฉิน
อ้าวไก่ป่าว่าไงเพื่อน
ทำอะไรเนี่ยเพื่อน
ขายปลาก่อน
อ๋อพอดีพารุ่นพี่เข้าไปขับรถเล่นแหละสนุกสนุกไม่มีอะไรหรอกเพื่อน
แม่เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้
อ๋อ โอเคไปแล้วเพื่อน
ได้เพื่อน
เสียงเขาโคตรง่วงนอนเลย
แล้วรุ่นพี่ก็ไปขายอ่ะ
นิดหน่อยนะพะโล้
เดี๋ยวก็เอาไปขาย
เอาไอ้ไก่ป่ารู้จักรุ่นพี่ด้วยเหรอ
รู้จักเคยเล่นไพ่ด้วยกัน
โอ้โหสายพนันนี่เอง
<laughs> เออ
แน่นอนจริงๆ
แล้วนี่น้องจะไปยังหรือว่าจะไปจกต่อ
ก็สักพักอะครับสักพักค่อยไป
งั้นก็ต้องไปขายปลาก่อน
อ้ายไปสิไปเดี๋ยวไปช่วย
มาดิ เออไม่เดี๋ยวขายแค่ในตัว
mark เลยให้ไปอันไหน mark
น้องเอาอันเก่าออกอะที
ก็เดินรถไปขายสิเดี๋ยวเฉินไปช่วย
เยอะอะมันเยอะมากๆเลยนะ
เยอะขนาดไหนกัน
ฮะ
เยอะขนาดไหนกัน
ก็ ทั้งหมดมัน5-6 คันอะ
นี่กาดตกทั้ง บ่อกะไม่เหลือให้ไม่เหลือปลาเลยปะ
เออ เยอะเยอะถึงบอกว่าเยอะเดี๋ยวพี่ค่อยไปนั่งขายทีหลัง
รุ่นพี่กาดตกแบบว่าในบ่อไม่ให้เหลือแบบว่าไปทำ
ก็อย่างเงี้ยแหละขี้งก
ฮัลโหลมึงใครเนี่ย ลุงเหรอ โทษทีลุงว่าไงลุง
เจ้าแม่บอลของจริง
อ้าวว่าไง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 
เออไม่เข้าแล้วคาสิโนอะ
อ้าวทำไมอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะ
ทำสัญญากับโจ๊กไว้แล้วว่าไม่เข้า น้องน้องไปไหนอะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่น้องเอา mark ออกทีดี
เอา
เมื่อกี้บอกให้เอาออก
แป๊บนึงลุงแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับลุงล้อมนึง แล้วก็ไม่พูด
ก็นึกว่าแบบไปหาใครเห็นโทรศัพท์มาพอดี
เฮ้ย เดี๋ยวหยิกไอ้แก้มขาด
คีขอโทษ
ฮัลโหลว่าไงลุง
ตกวันนี้เพื่ออนาคตคาสิโน หยุดพูดถึงคาสิโน
เคยเป็นดาวน์ซินโดรมเหรอ
หยุดพูดถึงคาสิโนเดี๋ยวนี้
อ๋อมันแย่โอเคอะม็อบ <laughs> เอาไอ้ลุงเอาไป ฮะ เหรอ มันเล่นเสียงเหรอลุง
เดี๋ยวโจก็ชวน
ลุง ลุงตายหาแล้วเหรอ
น้องไปซื้อข้าวก่อน
จ๋าว่าไงนะ
ไปซื้อข้าว
ซื้อข้าวได้ครับ
ใช่
ได้ครับคุณนายคุณนายว่าไงก็บอกได้เลยนะครับ
วันนี้เป็นคนขับรถให้เหรอ
ใช่คุณนายอยากไปไหนต่อบอกก็เลยนะครับ
ครับ เอาข้าวปะ
จ๋าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาให้นี่เร็ว
ว้าวเลี้ยงข้าวด้วย
ให้ตอนแรกฉันจะซื้อไปฝากอยู่
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะแข่งว่าทางตรงทางนอกเมืองแหละวะ
ห้า หนึ่งแปดห้า
เฮ้
สวัสดีครับพี่เฉิน
เอา
ยข้าไม่อยากจะแข่งเท่าไหร่
pork chop สองอันครับ
สวัสดีครับพี่เฉิน
เป่า 480
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเองจะ
ครับ
ไปไหนมา
ร้องไห้อะเส
เท่าไหร่ครับ
1,500ครับ
เดี๋ยวว่าเฉิน
1,500หรือ 1,050
500 ครับ
1,050 50ไม่ใช่เหรอ
ตอบอะไรนะครับขออีกที
480ครับ
อ้าวอ้าว
ครับ
จะพาเพื่อนขาดทุนซะแล้ว
กระเป๋าอะไรครับ
ไม่ต้องพ
รูบี้เก็บไว้กันรูบี้เลย
ด
544ค่ะ
<laughs>
ฟังรู้เหรอ
เองนี่มันร้ายกาจ
ใช่ใช่
เฉินเฉิน
คุณยายเหรอ
ใช่ฉันเอง
เฉิน
ไปแล้วเจอกัน
ตกลงแข่งวะเนี่ย
เออ
ตกลง
เมื่อซุบซิบทำไมอ่ะเออว่าไง
เอ้า
เออได้บ่ได้ยังไงอ่ะว่ามาดิ
อะไรวะ ท้าผมดิบดีจะแข่งรถโธ่
ไม่อย่างเดียวเลย
แข่งอะไรข้าไม่มีรถแข่ง
มึงใครเนี่ย
เอ้า
เอ้า
มึงใครเนี่ย
โอ้ย
ข้าก็พูดไปงั้นแหละเออไม่มี
ว่าไปกันเถอะครับ
อ้าว
เอ้ยไอ้หนุ่มเองไม่แดกข้าว
ก็มึงเป็นใคร
รุ่นพี่ยิ้ม
เหรอ
มึงก็พูดสิเอา
หน่อยก็ยิ้มยิ้มอยู
ผมกินมาแล้วนะ
่
ใครนะ
แล้วขอทำหาอะไรวะ
ทีเคครับ
โอ้โห
ทีเค
ขาด
ครับ
ของฟรี
เลนด้วย
ฉันก็
ก็ต้อง
หนัก
ยิ้มอยู่
รับนะครับ
เลยสัตว์ใครวะเนี่ย
นะ
โอ้ย
เออทีเคว่าไงว่าไงจะเอาอะไร
ถามว่า
อ๋อ
เขาพูดอะไรกันวะ
กึ๋ยอยู่กึ๋ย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 
ทำไมต้องกระซิบไอ้นี่มันทีเคเพื่อนฉันนี่หว่า
กึ๋ยกึ๋ยอยู่น้องกึ๋ยกึ๋ยเออกึ๋ย
มาเขาดิ
คุยอะไรกันอะ
ก็ รออยู่ก็ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวถึงเวลาก่อนถึงเวลามันอาจจะกึ๊ดนะตอนนี้ยังกึ๋ยอยู่ เออค่อยๆไปก่อนค่อยไปตอนนี้ยังกึ๋ยอยู่ค่อยๆเออเออเออไว้เดี๋ยวมีข่าวดีเดี๋ยวกึ๊ดเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก
ไอ้ทีเคไปพูดอะไรวะ
เออ เออเคได้เดี๋ยวเชิญมึงคนแรกเลยเอา
อันนี้คุยอะไรกันอะ
เออพอปะเนี่ยพอปะเนี่ย หมายถึงมึงอ่ะมึงอย่าหยุดพูดพอหรือยังเนี่ย
เออ
เออ รถกู
เออ
ก็ผิดโทษโทษ
มึงเจ้าฮาไปไหนเนี่ย
โทษ
อะไรอะทีเค
ว่าไงว่าไง
อะไรคุยอะไรกัน
ว่าไง ไม่ได้คุยอะไรคุยธุระนิดนึง
อ๋อ
โอ้ยเขาไม่รู้มั้ง
ไม่ได้ยินได้ยินเสียงน้องคนเดียวเลย อะไรอะไรกึดกึด
ใช่หรอ ร้องไม่ได้ยินกูเครียดเลยว่า
อ๋อ ไม่มันมาถาม
ถามว่า
จะไปตกปลาเหรอ
มันด้วยพี่ถามมันดิ
ถามว่าอะไรอะ
จะไปไหนกัน
ไม่รู้เหมือนกันไปตามทาง
ไม่
โอ้ย
ไม่ต้องเสือก
โอ้ย ยืนขึ้นเลยว่ะ
มึงนั่งอยู่เดี๋ยวตอนเนี้ย มึงควรจะยืนแล้วห่างรถกูได้แล้วไปซะไป
โทษ ไล่
ตกลงแล้ว
จ้าตัวโล่งแล้วจ้าโล่งไหม
อะไรนะ
ตัวโล่งแล้วแล้วใจโล่งไหม
ใจไม่ลง
เอ้าทำไมล่ะอะไรเต็มอยู่หรอ
น้องไงตัวเบลเลอร์เลย
บ้าบ้าบ้า ที่เล่นอย่างนี้นี่ไม่ตั้งชนได้เลยเนี่ย
ใช่เหรอ
นี่มึงอีก เอาว่าไปน้อง
เขินวะ <laughs> เล่นอะไรแบบนี้ละเขิน
ซื้อที่ขุดไปให้มึง10 อันมึงอยู่ไหนอะ เออได้ซื้อไปให้
ฝากอะไรของเขาน่ะไม่รู้เหมือนกัน
เออมึงเอาไป20เลยเดี๋ยวซื้อให้